เรื่องเล่าตำนานตอน ประเพณีเลี้ยงดง ตำนานยักษ์ปู่แสย่าแสแห่งเมืองเชียงใหม่ เรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเชื่อหรือเรื่องจริง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานความเชื่อที่มีมานานสืบชั่วลูกหลาน และยังคงอยู่ถึงปัจจุบันมีมากมายหลายเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมีเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีเลี้ยงดง ที่มีปรากฏแห่งเดียวในประเทศไทย อาจจะมีผู้ที่เคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้ว เกี่ยวกับประเพณีเลี้ยงดง บูชาปู่แสย่าแสของชาวเชียงใหม่ พิธีนี้ที่เขาว่ากันว่าถ้าคนใจไม่แข็งพอ ห้ามดู ประเพณีเลี้ยงดงนี้จัดขึ้นที่ด่านป่าไม้ หรือบริเวณสำนักงานที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยที่สี่ ตำบลแม่เหี่ย ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำลำห้วยแม่เหี่ย ตามความเชื่อเล่าว่า ปู่แสะและย่าแสะเป็นบรรพชนของชาวลัว ซึ่งส่วนหนึ่งสืบเชื้อสายมาเป็นชาวชีใหม่ หรือก็คือเชียงใหม่ในปัจจุบัน มีหน้าที่ปกปักรักษาคุ้มครองเมืองเชียงใหม่ ดังนั้นทั้งเจ้าเมืองเสนา อำมาตย์และราษฎรชาวเชียงใหม่ จะต้องทำพิธีเลี้ยงปู่แสย่าแส มิฉะนั้นบ้านเมืองจะเกิดภัยพิบัติ ดังเรื่องเล่าในอดีตที่เคยเกิดขึ้น ในสมัยพระเจ้าเมกุติสุทธิวงศ์ เจ้าเมืองเชียงใหม่ในอดีตกว่า ห้าร้อย ปีมาแล้ว พระเจ้าเมกุติสุทธิวงศ์ เป็นชื่อในพงศาวดารโยนก หรือพระเป็นเจ้าแม่กุ ชื่อในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ มีพระนามเดิมว่า ท้าวแม่กุ สืบเชื้อสายมาจากพญามังราย พระนามพระบิดาไม่ปรากฏในพงศาวดาร ส่วนพระนามพระมารดานั้นมีเพียงพระนามปรากฏในจารึกวัดพระธาตุศรีจอมทองว่า พระอัครราชมารดา พระมหาเทวีเจ้า พระเจ้าเมกุติสุทธิวงศ์ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปี พุทธศักราช สองพันเก้าสิบสี่ ถึง พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเอ็ด เล่ากันว่า ยามนั้นพระเจ้าเมกุติสุทธิวงศ์ทรงมีรับสั่งห้ามมิให้ชาวบ้านชาวเมืองทำพิธีเลี้ยงปู่แสย่าแส เป็นเหตุให้เชียงใหม่หรือชีใหม่ เกิดวิกฤตการณ์ยากจนข้นแค้นทุกหย่อมย่า ภายหลัง อาณาจักรล้านนาได้พ่ายแพ้แก่พม่าในรัชสมัยพระเจ้าบุเรงนอง จึงตกเป็นอาณานิคมของพม่า จนพระเจ้าเมกุติสุทธิวงศ์ต้องถูกนำไปเป็นองค์ประกัน และถึงแก่พิราลัยในพม่า ตราบจนกระทั่งหลายร้อยปีต่อมา เจ้าแก้วนวรัตน์ เจ้าเมืองเชียงใหม่ องค์ที่เก้า ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ทิพยจักร ได้ทำการฟื้นฟูให้มีพิธีกรรม เลี้ยงดง ปู่แสย่าแส และสืบเนื่องต่อกันมาจวบจนปัจจุบัน นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่นำมาสนับสนุนเรื่องราวของปู่แสย่าแส เกี่ยวกับประเพณีเลี้ยงดงที่ยังคงสืบต่อกันมายาวนาน แต่อย่างไรก็ตามยังมีบางตำนานเล่าขานกันมาว่า ปู่แสกับย่าแสคือ ยักษ์ ดังเรื่องเล่าดังต่อไปนี้ว่า การครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดสัตว์ไกลถึงเชิงดอยคำและพบว่ามียักษ์สามตน พ่อแม่ ลูก อาศัยอยู่ ดำรงชีพอยู่ด้วยการจับสัตว์และชาวเมืองกินเป็นอาหาร พระพุทธเจ้าจึงทรงแผ่เมตตาให้ยักษ์ทั้งสามจนยักษ์ทั้งสามยำเกรงในพระบารมีจึงยอมศิโรราบ ข้านั้นพระพุทธเจ้าทรงเทศนาและให้ยักษ์ทั้งสามตนรักษาศีลห้า แต่ยักษ์สองตนผัวเมียไม่อาจรับศีลห้าได้ จึงต่อรองว่าจะขอกินมนุษย์ปีละสองคน แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตยักษ์ทั้งสองจึงขอต่อรองลงมาเรื่อยๆ จนถึงขอกินเนื้อสัตว์แทน พระพุทธเจ้าจึงทรงให้ยักษ์ทั้งสองตนไปถามเจ้าเมืองเอาเอง แล้วก็เสด็จจากไปโดยเหลือไว้แต่พระเกศธาตุที่ต่อมากลายเป็นพระธาตุดอยคำ พระธาตุดอยคำเป็นสถานที่ตั้งหลวงพ่อทันใจที่ผู้คนมากมายต่างพากันมาสักการบูชา ขอพรและบนบานศาลกล่าว เมื่อยักษ์ปู่แสย่าแสไปถามเจ้าเมือง เจ้าเมืองได้อนุญาตให้ปู่แสย่าแสกินควายได้ปีละหนึ่งครั้ง จึงเกิดมีประเพณีฆ่าควายเพื่อเอาเนื้อสดไปสังเวยให้ปู่แสย่าแส ส่วนบุตรของปู่แสย่าแสได้บวชเป็นฤาษีชื่อสุเทวฤาษี นั่นคือความเชื่อที่ปรากฏในตำนาน ปัจจุบันประเพณีการเลี้ยงดงปู่แสย่าแสถูกจัดขึ้นในวันขึ้นหรือแรม สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า ซึ่งจะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปี บริเวณเชิงชายป่าด้านตะวันออกของตำบลแม่เหีย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ และความเชื่อที่ว่าจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลและผลผลิตทางการเกษตรได้ผลดี และเป็นการปัดเป่าไม่ให้สิ่งเลวร้ายมากินบ้านกินเมือง ก่อนเริ่มพิธีจะมีการขึ้นเท้าทั้งสี่คือ พิธีบอกกล่าวแก่ท้าวจตุโลกบาล มีการสร้างปราสาทหรือหอผีชั่วคราว ทำด้วยโครงไม้ไผ่ สิบสอง หอ โดยหอของปู่แสย่าแสจะมีขนาดใหญ่สุด เพราะถือว่าเป็นผียักษ์ สัตว์ที่ถูกนำมาสังเวยก็คือ ควายเขาดำ ซึ่งต้องเป็นควายหนุ่มที่มีเขาสั้นแค่หู เชื่อกันว่าควายเทียบได้กับชีวิตของคน เพราะควายได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนมานาน ดังนั้นควายจึงถือเป็นตัวแทนของคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติเพื่อแก้ข้อขัดแย้งต่างๆ สำหรับควายที่ใช้บูชานั้น เมื่อเสร็จพิธีแล้วจะเอามากินร่วมกัน และยังมีการตั้งชื่อลูกตามชื่อของควายที่ถูกบูชาด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนควายที่สละชีวิตช่วยให้คนพ้นจากสิ่งชั่วร้าย เมื่อเริ่มพิธีปู่อาจารย์ หรือคนประกอบพิธี จะทำพิธีอัญเชิญผีปู่แสย่าแสมาเป็นประธานของผีทั้งหลายมารับเครื่องสังเวย และขอให้ผีทั้งหลายช่วยกันดูแลรักษาบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข ต่อจากนั้นผีปู่แสย่าแสจะเข้าทรงและอวยชัยให้พรต่างๆ จากนั้นร่างทรงก็จะไปหยิบอาหารจากกระทงในปราสาททั้ง สิบสอง มากินอย่างละเล็กละน้อยและดื่มสุราที่จัดไว้ให้ จากนั้นก็จะขึ้นไปนั่งบนหนังควายและโยกหัวควายไปมาพร้อมกับเอาเนื้อควายสดที่แขวนคอมากินด้วย และเมื่อผีปู่แสย่าแสในร่างทรงเอาท่อนไม้มาทำที่แคะฟัน แสดงว่าอิ่มแล้ว ท้ายสุดร่างทรงก็จะล้มตัวลงนอนกับพื้นสักครู่หนึ่ง เมื่อผีลาทรงแล้วก็จะลุกขึ้นมามีอาการเป็นปกติ ชาวบ้านที่มาร่วมงานมีความเชื่อว่า หากได้เข้าร่วมพิธีจะรอดพ้นจากอันตราย ไม่เจ็บ ไม่ไข้ ชุมชนบริเวณรอบๆ จะมีความสงบสุขปราศจากภัยพิบัติทั้งปวง พอได้เลี้ยงหรือให้ทานแก่ผีปู่แสย่าแส ซึ่งเป็นผู้ปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเพื่อชมพิธีเลี้ยงผีปู่แสย่าแสอาจไม่เข้าใจเหตุผลในการทำพิธีเซ่นไหว้แบบนี้ ซึ่งค่อนข้างน่ากลัว เพราะมีการนำควายทั้งตัวมาให้ผีปู่แสย่าแสขึ้นขี่ มีการกินเนื้อควายและดื่มเลือดควายสดๆสีแดง และกลิ่นคาวของเลือดคุ้งกระจายไปทั่ว หากใครที่ขวัญอ่อนหรือกลัวเลือดอาจถึงกับเป็นลมไปเลยก็มี บางคนไปดูแล้วก็คิดสงสารควายที่ต้องถูกฆ่าเพื่อเป็นเครื่องสังเวย หากแต่นี่คือตำนานความเชื่อโบราณที่มิอาจลบหลู่ ปัจจุบันประเพณีเลี้ยงดง ปู่แสย่าแส ยังคงจัดอย่างต่อเนื่องในทุกขึ้นหรือแรม สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า หรือคือเดือนมิถุนายนของทุกปี และยังคงเป็นตำนานความเชื่อจวบจนปัจจุบันและจะดำรงอยู่ต่อไปอีกนานเท่านาน ขอบคุณคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน หากชื่นชอบเรื่องราว รบกวนกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ